สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนเดือนเมษายน สำหรับเดือนเมษายนนี้ดาวอังคารดาวราหูและดาวพฤหัสเป็นดาวปริวัติเกษตรอีกทั้งดาวพฤหัสเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวสูญญพาหะ อีกทั้งดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลดีด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่ดีมีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขจากผลประโยชน์และรายได้ในธุรกิจต่างๆที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับช่วงนี้ตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนมีดาวราหูกุมลัคนาส่งผลให้ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตา ดังนั้นเจ้าชะตาควรเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตด้วยตนเองไปในทางที่ดีเช่นเปลี่ยนบุคลิกการแต่งกายการพูดจาไปในทางที่ดีหรือเปลี่ยนที่ดินที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านหรือซ่อมแซมตกแต่งบ้านให้ดีขึ้นอีกทั้งควรเปลี่ยนนิสัยด้านการเที่ยวเตร่ไปในทิศทางที่ดีอย่าให้อิทธิพลของดาวราหูครอบงำจิตใจให้เปลี่ยนแปลงไปในทางด้านร้ายได้อีกทั้งระยะนี้มีเกณฑ์และโอกาสเป็นอย่างสูงที่ดาวราหูจะเปลี่ยนแปลงด้านการเงินและด้านอสังหาริมทรัพย์ไปในทิศทางที่ดีอาจพลิกชะตาชีวิตสร้างฐานะและความเป็นอยู่และด้านการเงินให้ร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นได้อย่างไม่คาดฝันทั้งนี้เพราะดาวราหูมีตำแหน่งดาวเป็นดาวปริวัติเกษตรเกษตรสลับเรือนสามราศีกับดาวอังคารดาวพฤหัสจึงอาจส่งผลดีทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าวสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดเดือนเมษายนนี้ตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวอังคาร ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายนโคจรสถิตภพวินาศเป็นดาวปริวัติเกษตรเกษตรสลับเรือนสามราศีกับดาวราหูและดาวพฤหัส สำหรับช่วงนี้ดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้ดาวอังคารดาวแห่งการเงินเป็นอย่างมาก ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากงานใหญ่ที่มีรายได้สูงเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งสถานะด้านการเงินจะมั่นคงถาวร สำหรับรายรับรายได้ที่จะสร้างโอกาสให้เพิ่มพูนเรื่องการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่อาจจะมีรายจ่ายเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ใช้ในการริเริ่มขยับขยายด้านการงานแต่ก็มีทิศทางและแนวโน้มเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้กลับคืนมาเป็นกอบเป็นกำในภายภาคหน้าดังนั้นรายรับรายจ่ายควรวางแผนให้รัดกุมอย่าให้เกิดการบานปลายด้านการเงินขึ้นได้ สำหรับรายได้ด้านการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ บางครั้งอาจจะได้มาล่าช้าอยู่บ้างทำให้เกิดปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นแต่ก็จะได้มาอย่างแน่นอนและจะค่อยๆคลี่คลายปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี สำหรับด้านการค้าขายช่วงนี้ถ้าได้ค้าขายในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมหรือขยายสาขาไปยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนารูปแบบของการค้าขาย โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการค้าขายเช่นขายส่งขายปลีกนำเข้าส่งออกสินค้าหรือค้าขายสินค้าทางออนไลน์และการนำสินค้าใหม่ๆมาวางตลาดจะประสบผลสำเร็จด้านการค้าขายเป็นอย่างมากสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างสูงอีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการไปทำงานยังต่างประเทศช่วงนี้จะลงทุนทำธุรกิจด้านการเงินหรือการเสี่ยงโชคด้านการเงินมักจะมีโชคประสบผลสำเร็จดังหวังที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพวินาศเป็นดาวปริวัติเกษตรโยกกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่สมพล และอยู่ร่วมเรือนกับดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรจึงส่งผลดีด้านการเงินและส่งผลเสียทำให้การเงินล่าช้าขึ้นได้ดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ดาวอังคารดาวแห่งการเงินยกเข้าสู่ราศีมีน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร เกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัส ช่วงนี้ด้านการเงินอยู่ในสถานะที่มั่นคงและถาวรเป็นอย่างมาก จะมีรายได้ด้านการเงินที่เข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด รายได้ส่วนใหญ่ด้านการเงินมักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเองทั้งสิ้น อีกทั้งญาติสนิทมิตรสหายพ่อแม่พี่น้อง คู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม ก็มักจะคอยร่วมมือสนับสนุน ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างดี สำหรับรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการหมุนเงิน รายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ และรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ก็ยังคงส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายน สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนเมษายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพฤหัส ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือน โคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค และเป็นดาวสูญญพาหะ ส่งผลให้ระยะนี้ เจ้าชะตามักจะเป็นผู้ที่มีความคิดคล่องแคล่วในการทำมาหากิน มักมองเห็นลู่ทางที่ดีในการทำงานได้เป็นอย่างดีและมักมีโชคด้านการงานอยู่เสมอๆ ส่งผลให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างบ่อยครั้ง ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นในตนเองเป็นอย่างสูง มักตัดสินใจในการลงทุนธุรกิจการงานด้วยตนเองโดยรวดเร็วและฉับไว ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่ไม่ขาดสำหรับการลงทุนธุรกิจการงานหรือทำงานด้านที่เกี่ยวกับด้านการเงิน มักจะมีโชคประสบความสำเร็จดังหวัง ระยะนี้ถ้าได้จับงานที่เกี่ยวกับด้านการเงิน เช่นการเป็นนายทุนด้านการเงิน การเป็นตัวแทนนายหน้า และด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ อาคารร้านค้า หรือการค้าขายจะประสบผลสำเร็จในผลงานสร้างรายได้ชื่อเสียงและเกียรติยศให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง สำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิด ช่วงนี้การค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก จะมีลูกค้าขาประจำเงินดีรายใหญ่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม และยังจะมีกิจการเป็นของตนเอง สำหรับผู้ที่มีกิจการเป็นของตนเองอยู่แล้ว ช่วงนี้จะมีการขยับขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นและจะประสบผลสำเร็จด้านการค้าขายเป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่มีอาชีพทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างหรือรับราชการ และผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืนจะประสบผลสำเร็จในธุรกิจการงาน ช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานอยู่บ้างแต่อยู่ในทิศทางที่ดีเช่นจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นและได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกทั้งยังอาจจะได้รับหน้าที่มอบหมายด้านการงานไปในที่ที่ห่างไกลกว่าเดิมเช่นอาจจะได้ไปดูงานต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ อีกทั้งผู้ที่ตกงานว่างงานกำลังหางานหรือกำลังสมัครงานช่วงนี้จะได้งานที่ดีทำดังหวังการสมัครงานถ้าได้ทำงานที่เจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติหรือการไปทำงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีมีโอกาสสร้างผลงานและชื่อเสียงเกียรติยศเป็นอย่างสูงในภายภาคหน้าการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นปริวัติเกษตรโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนสุภะที่เป็นดาวปริวัติเกษตรเกษตรสลับเรือนสามราศีเป็นคู่สมพล และดาวพฤหัสดาวแห่งการงานโยกกับดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่พระคู่โจรจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบสามเมษายนดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีเมษและวันที่ยี่สิบสามเมษายนดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีมีนมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัสส่งผลให้ระยะนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคงถาวรและพัฒนาก้าวหน้าขึ้นเป็นอย่างมากช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบและจะมีการขยับขยายริเริ่มผลงานเพิ่มขึ้นทำให้มีความสับสนวุ่นวายในธุรกิจการงานเพิ่มมากขึ้น ระยะแรกอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่เจ้าชะตาก็จะใช้ความรู้ความสามารถของตนเองแก้ไขปัญหาให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการงานจะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ด้านการงานสร้างเครดิตและชื่อเสียงและรายได้ผลประโยชน์ให้เป็นอย่างสูง สำหรับช่วงนี้ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินและธุรกิจการลงทุนด้านการงานหรือการไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนเมษายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพุธ โคจรสถิตภพตนุมีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตรสำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีถึงจะพอมีโอกาสได้พบรักอยู่บ้างแต่ผู้ที่ได้พบก็มักจะเป็นผู้ที่มีผู้มาติดพันเยอะอีกทั้งผู้ที่ได้พบส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ที่ผ่านการสมรสมาแล้วหรือเป็นผู้ที่มีพันธะผูกพันอยู่กับผู้อื่นที่ยังตัดไม่ขาดดังนั้นช่วงนี้ควรอดใจรอไว้ก่อนจะเป็นการดีครับ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ถ้าได้ทำมาหากินร่วมกับคู่ครองคนรักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นสำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักพอมีอยู่บ้าง ช่วงนี้เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักมักมีเพศตรงข้ามให้ความสนใจเป็นอย่างมากอีกทั้งการที่เจ้าชะตาได้ร่วมกันทำมาหากินและใช้ความมุมานะพยายามเป็นอย่างสูงต้องคอยเอาอกเอาใจผู้อื่นมากกว่าคู่ของตนเพราะหวังผลประโยชน์ในด้านธุรกิจการงานทำให้ด้านความรักที่มีต่อกันดูจะมีความจืดจางห่างเหินกันอยู่บ้างดังนั้นควรปรับความเข้าใจกันให้ดีให้เกียรติซึ่งกันและกันและเพิ่มความเชื่อมั่นด้านความรักให้มีมากขึ้นกว่าเดิมอย่าเห็นผลประโยชน์และรายได้ให้อยู่เหนือความรักชีวิตรักและครอบครัวจึงจะดำเนินไปได้ด้วยดี อีกทั้งช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พากันไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรืออาจจะได้พากันไปท่องเที่ยวในที่ที่ไม่เคยได้ไปมาก่อนเช่นพากันไปชมโบราณสถานวัดโบราณเที่ยวพิพิธภัณฑ์และเที่ยวงานรำลึกด้านประวัติศาสตร์หรือพากันไปพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้บูชาพระพากันไปฟังเทศน์ฟังธรรมพากันไปปฏิบัติธรรมส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสดใสหวานชื่นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมและดำเนินชีวิตรักและครอบครัวไปอย่างราบรื่น สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนเมษายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวเสาร์ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพวินาศช่วงนี้ไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลให้ดาวเสาร์ดาวแห่งโชคลาภให้คุณด้านโชคลาภแก่เจ้าชะตาด้านการเป็นดาวเกษตรเป็นอย่างมาก ช่วงนี้จะเกิดโชคใหญ่ด้านการเงินไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจหรือการเสี่ยงโชคด้านการเงินใดๆก็มักจะประสบผลสำเร็จได้รับเงินก้อนใหญ่ดังหวัง อีกทั้งโชคลาภด้านการงานก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างตลอดเช่นมีการประมูลการแข่งขันประกวดราคาในธุรกิจการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงเจ้าชะตาถ้าได้ร่วมการประมูลจะชนะการประมูลแข่งขันสมดังหวังอีกทั้งท่านที่มีอาชีพเกี่ยวกับด้านการกีฬาก็จะชนะการแข่งขันสร้างชื่อเสียงเกียรติยศเป็นที่เลื่องลือตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโชคลาภใหญ่ที่มาจากด้านการเงินโชคใหญ่ที่มาจากด้านการงานและโชคใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์อีกทั้งโชคใหญ่ที่มาจากการลงทุนทำธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายน สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนเมษายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนคือทิศประจำตัวคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนค่อนไปทางทิศตะวันออกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งทะเลอันดามันทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบน ทิศแห่งโชคลาภคือทิศใต้ สำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคลให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางแล้วคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล จะเดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมีนครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนคือ เลขห้าเลขประจำตัวตนเลขสามเลขแห่งการเงิน เลขห้าเลขแห่งการงานเลขเจ็ดเลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขห้าเลขแห่งการงานปักธูปสิบเก้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางตรัสรู้หรือปางสมาธิ เลขสามเลขแห่งการเงินปักธูปแปดดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติเลขเจ็ดเลขแห่งโชคลาภปักธูปสิบดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ